สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้มีอยู่สองอย่างเนาะค่ะพี่น้องอย่างแรกที่เห็นอยู่นี่ค่ะพี่น้องก็คือไก่ทอดเกลือค่ะหนูก็จะใส่พริกไทยกับเกลือนะคะกับชูรสหน่อยนึงค่ะพี่น้องแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เอามาทอดค่ะมื้อนี้หนูบ่ได้ใส่แป้งโกกินะคะพี่น้องใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้องช่วงนี้จะมีดูนี่ค่ะพี่น้องก็คือแกงหน่อไม้ ช่วงนี้จะมีบ่อยเลยนะคะพี่น้องก็จะมีบวบๆนะคะมีฟักทองมีพริกมีผักอีตูกับมีหน่อไม้มีเห็ดหูหนูนะคะพี่น้องอันนี้ได้หนูจะแกงให้เบิ่งที่หลังนะคะแล้วก็ไก่นี่หนูก็จะทอดไปเรื่อยๆจนแล้วนะคะพี่น้องแล้วสภาพมันแกงหน่อไม้ สำหรับไก่ทอดเกลือนี่ข้อดีของมันคือเฮาบ่ได้ใส่ซอสต่างๆเฮ็ดให้ไก่หนังกรอบค่ะพี่น้องแซ่บกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะแล้วหนูจะทอดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องแล้วแล้วแล้วเขามาเบิ่งกันค่ะเพราะว่าถ้าใส่ทอดให้สุกเลยก็จะเสียเวลาพี่น้องค่ะสิบ่ได้เบิ่งแกงหน่อไม้ ที่จริงในแกงหน่อไม้ก็แกงดูอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่าหนูก็เป็นคนมักค่ะก็เลยอยากจะแกงให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องมื้อนี้จะใส่เห็ดหูหนูแทนเห็ดต่างๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูทอดไก่แล้วเรียบร้อยก็สภาพมาแกงหน่อไม้ค่ะนี่ค่ะหนูเอาหน่อไม้มื้อนี้เป็นหน่อไม้ เอ่อเขาเอิ้นอิหยังเหลืองๆนะคะพี่น้องที่เขาใส่ซุปนะคะพี่น้องหนูสามารถทุบเป็นท่อนๆๆๆแกงใส่กับ เอ่อบักบวบใส่กับ ฟักทองค่ะพี่น้อง คิดซื้อบ่ออกใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงสไตล์หนูบ้านๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ก็จะใส่พริก มื้อนี้แกงแบบว่าบ่ได้ใส่หอมกระเทียมอีหยังนะคะพี่น้องใส่บักพริกโดดๆเลยค่ะเราจะลองแกงเบิ่งค่ะ ซื้อเครื่องนะคะพี่น้องหนูสิแกงแบบว่าใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมตำโคกลงไปค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้หนูสิใส่บักพริกแกงที่น้องเพิ่นเคยแกงนี่ค่ะพี่น้องน้องอยู่นี่เพิ่นแกงเพิ่นก็ใส่แต่บักพริกจังซี่ค่ะลองแกงมึงก็เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำยะนางข้นๆค่ะพี่น้องน้ำยะนางนี่บ่แม่นว่าบ่มีนะคะพี่น้องมีเป็นต้นเป็นเครือเลยเลยค่ะพี่น้องหนูกะเอาสักนิดซื่อๆค่ะ อันนู้นก็จะใส่ข้าวเบือลงไป แต่ละคนแต่ละอย่างเนาะค่ะพี่น้องก็แกงบ่คือกันเนาะค่ะหนูก็แกงสไตล์หนูค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือ นี่ค่ะ ใส่ข้าวเบือแล้วก็จะใส่บักฟักทองค่ะที่นี่คือหน่อไม้บ่ต้องทาให้มันเดือดค่ะพี่น้องใส่ลงไปทีเดียวให้มันเดือดทีเดียวเลยค่ะ ฟักทองมันเหลืออยู่หน่อยนึงเสียดายมันค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันเน่าหนูก็เลยเอามาแกง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะรอให้มันเดือดสักคราวนึงค่ะค่อยมาปรุงต่อค่ะพี่น้อง พอฟักทองเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยแบบ original เลยแบบต้นตำรับมาจากบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ ผงปรุงรสนิดนึงอันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่มความนัวหน่อยนึง แล้วก็ชูรสนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ข้าวเบื่อหนูก็ตำบ่ค่อยแหลกพี่น้องหนูฟ้าว หอมหวนๆเลยค่ะพี่น้อง นะคะแล้วหนูก็จะใส่กับพริกโดดลงไปสังเกตว่าทุกคลิปคือหนูบอกนะคะพี่น้องหนูจะมักใส่กับพริกโดดเพราะว่า หนูเป็นคนกินเผ็ดค่ะ กินเผ็ดหมู่เพิ่นกินนำเพิ่นกินบ่ได้หนูก็ต้องใส่แบบพริกโดดลงไปเพื่อจะต้องจะได้กินได้ค่ะ อืมนี่อันนี้เนื้อเป็นพรเป็นพรเลยค่ะเป็นตาแสบผักขาดแต่ผักขาค่ะพี่น้องค่ะมีผักขาผักชะอมใส่สุดยอดเลยค่ะ เนื้อต้มให้มันสุกจะข้าวนึงค่ะพอหมักฟักทองเริ่มสุกค่ะหนูก็จะใส่บวบลงไปค่ะ บวบให้มันสุกต่อจักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง หนูก็จะเติมน้ำตาลนิดนึงค่ะทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องถ้าเป็นแกงหน่อไม้นี่หนูจะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพื่อให้มีความหวานนิดๆค่ะอันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้องแซ่บๆด้วยลองเฮ็ดเบิ่งด้วยค่ะพี่น้องถ้าเป็นหน่อไม้สดหน่อไม้ผักหวานนี่ใส่ลงไปให้แซ่บกว่านี้ค่ะอันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆเนี่ยเพราะมันเป็นหน่อไม้ที่เขาอันนี้มาแล้วค่ะ ผ่านการอีหยังนกกระบอกหัวค่ะที่เขาเอามาสุกแล้วต้มน้ำออกนะคะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูต้มไปเรื่อยๆสุกแล้วค่อยมาปิดท้ายด้วยผักอีตูค่ะเอาละค่ะพอบักบวบก็ฟักทองเริ่มสุกค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยผักอีตูใส่ลงไป ค่ะหลายๆจากสวนเฮาค่ะพี่น้องใส่ลงคักๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะแกงหน่อไม้ค่ะปลาหาปลาแตงเขากินกันเลยจ้า เอาละค่ะพี่น้องแล้วละจ้าเมนูมื้อนี้ไก่ทอดกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งไก่ทอดค่ะพี่น้องในถ้าทอดหนังกรอบๆเลยค่ะพี่น้องทอดเกลือซื่อๆใส่พริกไทยกับเกลือนะคะแล้วก็ เอาลงไปทอดเลยค่ะก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่หน่อยนึงนะคะพี่น้องนี่ค่ะแซ่บค่ะแล้วก็เมนูเด็ดค่ะพี่น้องที่หนูอยากให้เบิ่งนี่ค่ะสะออนบ่ค่ะแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่บักบวบใส่ ฟักทองใส่สะสมปีค่ะพี่น้อง กำลังหอนๆข้วนหวนๆเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดขายเห็นใส่ถาดจังซี่คือว่ามันใหญ่มันเทใส่ได้พี่น้องคือได้เห็นเบิดค่ะพี่น้องแต่ตักใส่ถ้วยเอาเจาะเอาแจะมากก็คือบ่เป็นตะกินเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาค่ะ มาสดหอนๆน้ำยานางข้นๆกับข้าวเบือด้วยกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็มีข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นแกงหน่อไม้กับไก่ทอดง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะมาค่ะทีนี้มากินข้าวด้วยกันจ้า